วัสดีครับกระผมนายจักพันธ์บุญยแพทย์ดิฉันนางสาววรรณวดีเดินเพนค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายงานการปฏิบัติการประจำสัปดาห์ของสำนักง,งานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดแพร่วันนี้เราก็มีรายงานผลการปฏิบัติการประจำสัปดาห์มานำเสนออีกเช่นเคยนะคะไปเริ่มต้นกันที่เรื่องแรกเลยค่ะ วันที่22พฤศจิกายน2564นางสาววิไลวันแอร์แฝงนักวิชาการแรงงานชำนาญการรักษาราชาการแทนสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดแพร่พร้อมด้วยนายธนทนธัตภูวันนะนิติกรปฏิบัติการและนางสาววันวดีเดือนเพลนนักวิชาการแรงงานพนักงานราชาการเฉพาะกิจ ได้ตรวจเยี่ยมสถานประกอบกิจการและส่งเสริมสถานประกอบกิจการที่มีความสนใจสมัครเข้าร่วมโครงการโรงงานสีขาวเพื่อส่งเสริมให้สถานประกอบกิจการมีความรู้ความเข้าใจเรื่องการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดและนำความรู้ที่ได้รับไปกำหนดนโยบายและสนับสนุนกิจกรรมการรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด ณบริษัท9นที่นนูดเดินจำกัดโดยมีนายยศรธรล้อเหงสกุลวงกรรมการผู้จัดการให้การต้อนรับโดยได้รับความร่วมมือจากสถานประกอบกิจการเป็นอย่างดีวันที่22พฤศจิกายนนางสาววิไลวันแอบแฝงนักวิชาการรายงานชำนาญการรักษาราชาการแทนสวัสดิการและคุ้มครองแรยงานจังหวัดแพร่ พร้อมด้วยนายจักรพันธ์บุญญาแพทย์พนักงานราชการเฉพาะกิจเข้าร่วมกิจกรรมรณรงค์ประชาสัมพันธ์เพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าการเผาในที่โลง่งฝุ่นละออง pm 2.5 kick off ระดับจังหวัดประจำปีงบประมาณพุทธศักราช2565เนื่องจากพื้นที่จังหวัดแพร่มักประสบปัญหาฝุ่นละอองจากไฟป่าและการเผาในพื้นที่โลง่งซึ่งมีสาเหตุจากการเผาพื้นที่ป่าการเผาพื้นที่การเกษตร การเผาวัชพืชการเผาริมทางและการเผาขยะมูลฝอยในชุมชนนักสนางฟุตบอลสถาบันประชารักพิทักษป่าอำเภอเมืองจังหวัดแพร่โดยมีนายสมหวังพ่วงบางโพผูพ้ว่าราชการจังหวัดแพร่เป็นประธานวันที่23พฤศจิกายน2564นายธนทัตผู้วนนะ นิติกรปฏิบัติการพร้อมด้วยพนักงานราชการเฉพาะกิจสังเกตการฝึกซ้อมดับเพลิงและฝึกซ้อมอพยพหนีไฟประจำปีพุทธศักราช2564นัสสถานประกอบกิจการบริษัทโคเวอร์พาวเวอร์จำกัดอำเภอวังชิ้นจังหวัดแพร่และบริษัท VKG Group ุ๊ปจำกัดอำเภอเมืองจังหวัดแพร่โดยมีบริษัทเทรนนิ่งไฟ39จำกัด เป็นวิทยากรฝึกซ้อมดับเพลิงและฝึกซ้อมอ,อพยพหนีไฟมีลูกจ้างเข้าร่วมฝึกซ้อมรวมทั้งสิ้น60คนวันที่23พฤศจิกายน2564นายนธนทัตภูวันนะ นิติกรปฏิบัติการเป็นวิทยากรบรรยายให้ความรู้เกี่ยวกับพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานพศ2541พระราชบัญญัติความปลอดภัยอาชีวะอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงานพศ2554และภารกิจที่สำคัญของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานให้แก่ลูกจ้างในสถานประกอบกิจการ ณบริษัท VKG Group จำกัดโดยมีลูกจ้างเข้าร่วมรับฟังการบรรยายจำนวน15คนวันที่23พฤศจิกายน2564 นางสาววิไลวรรณแอบแฝงนักวิชาการแรงงานชำนาญการรักษารชาชการแทนสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดแพร่เข้าร่วมประชุมติดตามการดำเนินงานตามตัวชี้วัดหลักจังหวัดแพร่12เป้าหมายร่วมประจำปีงบประมาณพุทธศักราช2565การพิจารณาผลการดำเนินการขับเคลื่อนตามกลไกวิธีการดำเนินการตามตัวชี้วัดที่รับผิดชอบเพื่อจะนำไปสู่การบรรลุผลตามเป้าหมายที่กำหนดร่างแผน แผนการลงพื้นที่เพื่อติดตามการดำเนินการตามตัวชี้วัดหลัก12เป้าหมายร่วมณนะห้องประชุมจดหมายเหตุชั้น2องสารกลางจังหวัดแพร่โดยมีนายสมหวังพ่วงบางโพผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่เป็นประธาน วันที่23พฤศจิกายน2564นางสาววิไลวันแอบแฝงนักวิชาการแรงงานชำนาญการรักษาราชาการแทนสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดแพร่พร้อมด้วยนางจามรีใจเจนนักวิชาการแรงงานชำนาญการเข้าร่วมประชุมเพื่อหารือกำหนดเป้าหมายแผนการปฏิบัติงานป้องกันและแก้ไขปัญหาการตั้งครรภ์นในวัยรุ่นประจำปีงบประมาณพศ2565 ตัวชี้วัดหลักจังหวัดแพร่12เป้าหมายร่วมประจำปีงบประมาณพศ2565ประเด็นที่5เมืองสุขภาวะทุกช่วงวัยตัวชี้วัดย่อยที่5.2อัตราการคลอดมีชีพในหญิงอายุ15-19ปีเพื่อให้การดำเนินงานตามตัวชี้วัดเป็นไปตามเป้าหมายที่กำหนดเกิดประสิทธิผลและผลสัมฤธิ์ในการปฏิบัติ ณห้องประชุมชมศักงามชั้นหนึ่งสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดแพร่โดยมีนายประเสริฐกิติประพัฒนนักวิชาการสาธารณสุขเชี่ยวชาญด้านส่งเสริมพัฒนาปฏิบัติราชาการแทนนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดแพร่เป็นประธานวันที่24พฤศจิกายน2564นางสาววิไลวันแอบแฟง นักวิชาการแรงงานชำนาญการรักษาราชการแทนสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดแพร่เข้าร่วมการประชุมรับมอบนโยบายกระทรวงแรงงานประจำปีงบประมาณพุทธศักราช2565โดยประชุมผ่านระบบทางไกลวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ณห้องประชุมสำนักงานแรงงานจังหวัดแพร่ชั้น 4. สารกลางจังหวัดแพร่โดยมีนายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเป็นประธาน วันที่24พฤศจิกายน2564นางจามารีใจเจนนักวิชาการแรงงานชำนาญการเข้าร่วมประชุมคณะทำงานสนับสนุนการขับเคลื่อนการดำเนินงานเมืองสุขภาวะในผู้สูงวัยจังหวัดแพร่ยุทธศาสตร์แผนแม่บทเมืองต้นแบบสุขภาวะในผู้สูงวัยจังหวัดแพร่แผนปฏิบัติการขับเคลื่อนการดำเนินงานด้านคุณภาพชีวิต เป้าหมายตำบลต้นแบบเพื่อให้เกิดผลสำทธิ์อย่างเป็นรูปธรรมณนะห้องประชุมเวียงโกใสัยชั้นสองสารกางจังหวัดแพร่โดยมีนายขจรวินัยพาณิชย์นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดแพร่เป็นประธานวันที่1 5พฤศจิกาย,ยน2564นางสาววิไลวันแอบแฝงนักวิชาการแรงงานชำนาญการรักษาราชาการแทนสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดแพร่พร้อมด้วยนายนภัสสวัสดิ์มูล นักวิชาการแรงงานพนักงานราชการเฉพาะกิจและนักศึกษาฝึกงานสังเกตการฝึกซ้อมดับเพลิงและฝึกซ้อมอพยพหนีไฟประจำปีพศ2564ณสถานีไฟฟ้าแรงสูงแพร่การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยจังหวัดแพร่มีลูกจ้างเข้าร่วมฝึกซ้อมรวมทั้งสิ้น8คนวันที่26พฤศจิกายน2564นายธนทัตภูวันนะ นิติกรปฏิบัติการพร้อมด้วยนางสาววันวดีเดือนเพนนักวิชาการแรงงานพนักงานราชการเฉพาะกิจและนักศึกษาฝึกงานเข้าสถานประกอบกิจการเพื่อตรวจแรงงานตรวจความปลอดภัยอาชีวะอนามายัยและสภาพแวดล้อมในการทำงานในเขตพื้นที่อำเภอวังชินจังหวัดแพร่พร้อมทั้งส่งเสริมสถานประกอบกิจการที่มีความสนใจสมัครเข้าร่วมโครงการโรงงานสีขาว จำนวนสองแห่งได้แก่แผงส้มเจนกและบริษัทเคอรี่เอ็กเพสประเทศไทยสาขาว,วังชิ้นมีลูกจ้างรวมทั้งหมด23คนนายจ้างให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี ผลการตรวจพบว่าสถานประกอบกิจการปฏิบัติถูกต้องตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานพศ2541และพระราชบัญญัติความปลอดภัยอาชีวะอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงานพศ2554วันที่26พฤศจิกายน2564 นางสาววิไลวรรณแอบแฝงนักวิชาการแรงงานชำนาญการรักษาราชการแทนสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดแพร่พร้อมด้วยนางจามรีใจเจนนักวิชาการแรงงานชำนาญการและนายจักรพันบุญญาแพทย์นักวิชาการแรงงานรวมประชุมชี้แจงการพิจารณาประเมินผลคะแนนสถานประกอบกิจการดีเด่นด้านแรงงานสัมพันธ์และสวัสดิการแรงงานประจำปีพุทธศักราช2565ผ่านระบบวิดีโอทางไกล โดยมีนางสาวรัตเก้าชวลิตผู้อำนวยการสำนักงานรายงานสัมพันธ์เป็นประธานก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับรายงานการปฏิบัติการประจำสัปดาห์นี้พบกับพวกเราอีกครั้งได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พวกเรากันด้วยนะครับสำหรับสัปดาห์นี้พวกเราทั้งสองคนก็ขอตัวลากันไปก่อนกรมสวัสด,ดิการและคุ้มครองรางานคุ้มครองสิทธิพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงานสวัสดีค่ะ